สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีพิจิกของเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2564 นั้น เดือนนี้นะครับดาวพฤหัสบดียังคงโคจรเป็นสีแก่ดวงชะตาถึงแม้ดาวพฤหัสจะเดินถอยหลังแต่หลักโหราศาสตร์ยังถือว่าเป็นปฐมเกณฑ์นะครับโอกาสเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่การได้โชคลาภยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงนะครับเขายังหมายถึงดาวของการเงินการทองของคุณด้วยรวมไปถึงบุตรหลานบริวารลูกน้องในช่วงเดือนนี้ยังถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีและให้คุณอยู่ถ้าท่านใดนะครับที่กำลังรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนบ้านอยากจะรีโนเวทเดือนนี้เหมาะสมนะครับสามารถทำได้อย่างดีเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเดือนนี้มีเกณฑ์เดินทางบ่อยค่อนข้างจะมากนะครับโอกาสการเดินทางโอกาสการเจอเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าคนต่างประเทศคบค้าสมาคมช่วงนี้ถ้าใครมีโครงการโปรเจกต์อยู่ผมว่าช่วงนี้เหมาะสมที่สุดหรือใครที่มีแผนอยากจะเดินทางไปต่างประเทศเดินทางแดนไกลมีเหตุจำเป็นต้องเดินทางผมว่าน่าจะผ่านฉลุยนะครับแต่ต้องทำเรื่องนิดนึงเพราะสถานการณ์โควิดเราก็ต้องดูตามหลักความจริงประกอบด้วยเท่านั้นยังไม่พอนะครับหลังวันที่ 20 เนี่ยดาวย้ายอยู่3ดวงไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวอังคารและดาวศุกร์นะครับพอย้ายเสร็จแล้วเนี่ยผมว่าเรื่องของ ชื่อเสียงของคุณเนี่ยเริ่มจะดีเพราะดาวอาทิตย์อยู่ในมุมสุภะชื่อเสียงของคุณเครดิตอะไรที่ผ่านมาผมว่าดีขึ้นนะครับเรื่องของหน้าที่การงานก็โอเคนะครับเพราะดาวอาทิตย์แต่เป็นมหาจักรคุณก็เหนื่อยหน่อยเพราะอะไรเพราะว่าดาวประจำตัวคุณก็ไปอยู่ในเรือนงานด้วยก็คงจะบ้างานทำงานลุยเต็มที่กับหุ้นส่วนหรือเต็มที่กับคนรักมีแผนไว้นานแล้วทำร่วมกันถือว่าโอเคขึ้นนั่นเองนะครับสามารถบู๊สามารถลุยได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าก็ขอให้มีสตินิดนึงเพราะว่าพอดาวพฤหัสบดีเขาเดินถอยหลังอยู่เนี่ยไอ้สติสตังที่คิดว่ามันไม่น่ามีปัญหาอาจจะเกิดขึ้นได้ก็ขอให้คิดรอบคอบนิดนึงก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือดาวราหูเล็งดวงชะตาราศีพิจิกก็อาจจะมองว่ามันร้ายแต่ว่าก็ถือว่าเป็นหลักขององค์เกณฑ์ในดวงชะตาลัคนาราศีพิจิกร่วมด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ยังมีเกณฑ์ดีอยู่บ้างอันนี้ก็เน้นย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าเราพูดในมุมกว้างเพราะเราไม่ทราบดวงแบบละเอียดเจาะลึกของทุกท่านอย่างแท้จริงแต่ในมุมกว้างผมดูแล้วน่าจะดีโอกาสเกี่ยวข้องของการเรียนต่อต่างประเทศการศึกษาต่อต่างประเทศหรือการทำงานร่วมกับต่างประเทศนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วงานถ้ามันบินไปไม่ได้ทำอย่างไรคุณก็สมัครบริษัทที่อยู่ต่างประเทศก็ได้หรือคุณจะทำงานออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาผมว่าเดือนนี้เหมาะสมสำหรับลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้จะได้วางแผนในการทำงานวางแผนในการรับมือหรือมีโครงการโปรเจกต์จะได้รู้ว่าจุดไหนควรระมัดระวังเป็นต้นนั่นเองนะครับ ก็ทิ้งท้ายนิดนึงอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่อาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ